ครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาชม จิ้งจกสองหาง ของ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมกันนะครับ จิ้งจกสองหางตัวนี้จะสร้างเมื่อราวปีพศสองห้าสามฝ่าครับ เนื้อไม้เนี่ย น่าจะเป็นเนื้อไม้รักครับ บางท่านเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นเนื้อไม้มะยมครับ เท่าที่ผมดู จากตาเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นเนื้อไม้รักนะ เนื้อไม้มันอ่อนๆนะครับ ครับ จิ้งจกตัวนี้มีการสร้างจริงครับเป็นของวัดบางพระครับ สร้างอยู่ราวปีพศสองห้าสามฝ่าครับ ลูกศิษย์เก่าๆของวัดบางพระเนี่ยเขาก็จะรู้ครับว่าจิ้งจกแบบนี้เป็นของ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระครับ จิ้งจกเนื้อไม้เนี่ยตัวนี้ จะไม่มีลงในหนังสือเล่มแดงของวัดบางพระครับ ครับต้องเป็น คนที่ไปวัดบางพระบ่อยๆครับถึงจะรู้ครับว่าจิ้งจกแบบนี้ เป็นของ วัดบางพระครับ วันนี้ผมก็เลยเอา จิ้งจกสองหาง เนื้อไม้ เอามา ให้ชมและศึกษากันไปครับร่วมเผยแพร่วัตถุมงคล ของ หลวงพ่อเปิ่นวัดวัดบางพระครับ น่าจะเป็นเนื้อไม้รักครับ เพราะเนื้อไม้มันดูอ่อนๆครับ ถ้าเป็นเนื้อไม้มะยมเนี่ยผมว่า มา เนื้อไม้มันจะแข็งกว่านี้ครับ ครับ เอาประมาณนี้ครับ ครับ ครับ ส่วนนั้นตรง ขาของจิ้งจก อีกด้านเนี่ยก็จะหักและก็ชำรุดไปครับ ครับตรงนี้ครับสองด้านครับ พอดีเนี่ยผมก็ เช่าบูชามาครับ ก็เลยเอามาร่วมเผยแพร่วัตถุมงคล ของ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระครับ จิ้งจกเนื้อไม้เนี่ย ก็เป็นต้นแบบจิ้งจกณดันจวนของ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระปีพศสองห้าสามแปดนะครับเนี่ยเนี่ยคือต้นแบบครับ ครับเดี๋ยวดู จิ้งจกเนื้อไม้ไปกันไปก่อนนะครับ ด้านบนเนี่ยก็จะเขียนยันด้วยปากกาไปครับ ครับภาพขยายครับ สุดยอดความ เมตตา สุดยอดความ แคล้วคลาดครับ ในจิ้งจกสายของวัดวัดบางพระครับ ดีครบทุกด้านครับ ครับด้านหน้าครับเดี๋ยวมาดู ด้านใต้ท้องของจิ้งจกกันนะครับ ครับ ด้านใต้ท้องของจิ้งจกครับ ครับสภาพมันเดิมครับ หาชมยากครับ ลูกศิษย์บางท่านรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยครับว่าจิ้งจก ของหลวงพ่อเปิ่นเนี่ยก็ยังมีเนื้อไม้อยู่อีกครับ ครับ เดี๋ยวมาชมกันใกล้ๆนะครับ ครับ ครับภาพขยายครับ ครับด้านข้างครับ สังเกตนะครับ เนื้อไม้อะมันจะอ่อนๆหน่อยครับน่าจะเป็นเนื้อไม้รักครับ หรือบางท่านเนี่ยเขาก็บอกเป็นเนื้อไม้มะยมครับ ถ้าให้ผมเลือกเนี่ยผมก็ ดูน่าจะเป็นเนื้อไม้รักครับ แต่อันนี้อันนี้ไม่แน่ใจนะครับระหว่างสองเนื้อไม้ครับเนื้อไม้รักกับเนื้อเนื้อไม้มะยมครับ ครับ ด้านหน้าครับ ครับอีกด้านครับ ถึงจะหักชำรุดยังไงเนี่ย พุทธคุณไม่เปลี่ยนครับ ครับขาก็จะหักไปครับ หักชำรุดยังไง พุทธคุณของ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระเนี่ยก็ไม่เปลี่ยนครับ ครับดูกันได้หลายมุมครับ จิ้งจกของวัดบางพระครับ ลองดูให้ครบทุกด้านครับ ของดีๆครับ ครับมาดูใต้ท้องกันนะครับ ใต้ท้องเนี่ยก็จะมี รอยจานด้วยปากกามาครับเป็นหมึกครับ ครับภาพขยายยันครับ ดูของแท้ๆของเก่าๆกันไปนะครับ ครับ อันนี้ครับต้นกำเนิด ต้นกำเนิดครับแล้วก็จะมีรุ่นนี้ตามมาอีกทีครับ เป็นจิ้งจกสองหางครับ ครับ เป็นจิ้งจกณลันจวน ของ หลวงเปิ่นวัดบางพระที่จะสร้างประมาณปีพศสองห้าสามแปดนะครับ ครับ ภาพขยายครับ เขาก็จะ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 ระบุเลยครับว่าณลันจวนครับวัดบางพระนครปฐมครับ เป็นจิ้งจกสองหางครับดีทาง ด้านเมตตาครับ ดูของแท้ๆกันไปครับ ครับ มาดูมาเปรียบเทียบนะครับ จัดยากหน่อยครับ ครับ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวครู่นะครับ สวัสดีนะ ไม่ค่อยชัดครับ ลองด้านนี้ดูบ้างครับ อีกทีครับดูไม่ค่อยชัดครับ ดูยักษ์ครับ ครับ ประมาณนี้ครับ พยายามจะให้ดูแบบ ชัดๆครับ ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นเนื้อไม้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายเลขหนึ่งครับ เหมือนเหมือนกันครับ ลงตัวท้ายตัวแล้วจะเป็นเลขสองคล้ายๆเลขสองครับ แล้วก็จะมีรอย ยันอยู่ตรงนี้ครับ ครับดูต้นกำเนิด กันไปก่อนนะครับก่อนที่จะมาสร้าง จิ้งจกนาลันจวน ปีประมาณสองห้าสามแปดนะครับ ครับ ดูกันไปก่อนนะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้พอพอพอดูได้ครับ ครับด้านหลังก็จะมียันเหมือนเหมือนกันครับ ครับ วันนี้ผมก็เลยเอาจิ้งจก เนื้อไม้ของวัดบางพระยุคแรกๆเอามาให้เพื่อนๆและพี่ๆทุกท่านชมนะครับหวังว่าเพื่อนๆพี่ๆทุกท่าน คงชอบนะครับ ส่วนผมก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าชอบกันเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด ติดตามด้วยนะครับ และก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์เป็น กำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ